จากว่ามีทีมงานตกเครื่องค่ะแล้วก็กระเป๋าหาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คือตกเครื่องสองคนก็คือพี่เนมแล้วก็มือกีตาร์อีกคนนึงในวงอะค่ะแล้ว พอดีว่าเรื่องโหลดกระเป๋าเงี้ยมันก็ต้องแบบว่าแชร์น้ำหนักกันค่ะแล้วกลายเป็นว่ากระเป๋าหนูอะไปอยู่ในชื่อของคนที่ตกเครื่อง
ค่ะ อ๋อ
แล้วชุดทั้งหมดชุดชุดแสดงโชว์อยู่ในนั้นหมดเลยตอนแรกก็เลยคุยกับทาง ผู้จัดนะคะว่าจะขอขึ้นสามทุ่มก็คือเลทไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้คือด้วยความที่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเครื่องอ่ะดัน delay ออกไปอีกก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ช้าแบบช้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องของเวลาเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องอันนี้ก็ต้องขอโทษนะคะแฟนๆที่มารอชมกันนะคะเพราะว่าวันนั้นแฟนๆก็มาตั้งแต่ตอนกลางวันเลยอะค่ะนี่เข้าใจเลยจริงๆต้องขอโทษจริงๆแล้วคือบางคนก็คอมเมนต์ว่าทำไมลำไยมาถึงแล้วยังไม่ขึ้นเลยอันนี้คือหนูเองก็มีการปรึกษากับทางผู้จัดค่ะว่าเราจะเอายังไงกันดีจะตอนแรกก็มีการให้แดนเซอร์ชายขึ้นไปโชว์ก่อนเพื่อแก้หน้าก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องรอชุดแล้วก็รอเครื่องดนตรีด้วยแล้วหลังจากนั้นก็พอเวลามันแบบยังไม่สามารถขึ้นโชว์ได้ก็เลยมีการประกาศเพราะว่าแฟนๆบางคนก็คิดว่าตัวหนูเองเป็นคนตกเครื่องหรือว่าลำไยจะไม่มาหรือเปล่าไม่มั่นใจอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยมีการประกาศไมค์ออกไปก่อนรอบที่สองค่ะเพราะรอบที่สามมันดึกมากจริงๆคือคนก็เริ่มแบบรอไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องสุดวิสัยต้องขึ้นไป
ทางชุดนั้น
ในชุดที่ยังไม่พร้อมค่ะซึ่งชุดวันนั้นน่ะก็คือเป็นชุดที่หนูใส่ขึ้นเครื่องมาแล้วคือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะก็ขึ้นไปร้องได้ตอนไม่มีดนตรีคือจริงๆอ่ะหนูไม่ได้มี backing track ไม่ได้มีอะไรไปเลยเพราะว่าเราไปวงสดค่ะก็ได้มีการแบบประสานด่วนกับทางทีมไทยว่าต้องส่งไฟล์มาด่วนเลยส่งไฟล์เพลงค่ะมาด่วนตอนนั้นคือมันด่วนที่สุดได้ตอนนั้นจริงๆต้องขอโทษอีกครั้งที่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะคะก็
แต่ชาวเน็ตเขาก็ถามว่าทำไม
ค่ะ
ก่อนที่จะมีแบบเกิดดราม่าทำไมเราไม่อธิบายก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋ออธิบายไปแล้วค่ะก็มีการอ่าประกาศไปแล้วแล้วก็ทางผู้จัดก็บอกว่ามีการบอกเบื้องต้นไปแล้วค่ะ ใช่
บรรยากาศที่มันอยู่ณตอนนั้นน่ะใจเรามันทำตุ้มๆต่อมๆไหมคะเพราะว่าเห็นว่ามีทั้งเสียงคนโห่มีทั้งคนแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่เราลุ้นตั้งแต่วินาทีแรกตั้งแต่รู้ว่าอ่าเพื่อนตกตกเครื่องแล้วอะค่ะเพราะว่ามัน ต่างประเทศด้วยเนาะไม่ใช่บ้านเราแล้วตัวเราเองก็มีคนพาอ่ามีทีมงานพาไปอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะมีอ่าพี่ๆเขาจัดเรื่องจัดจัดแจงทั้งทริปเลยอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็รู้แบบเฉพาะในจุดของเราเขาก็เป็นคนพาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วพอเออ
ตอนได้ตอนได้ยินเสียงโห่ได้ยินเสียงคนอะไรโห่มันใจเราเสีย
ใจเสียไหม
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเราเองก็คือมันเลทมานานนะคะนี่คือมันนานจริงๆก็มันเป็นแบบ สามชั่วโมงนะคะคือมันนานเลยเพราะว่าคือแฟนๆเขาก็มารอแล้วก็คือการแสดงก่อนหน้าไม่ได้เป็นวงสดด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เข้าใจอารมณ์แล้วก็คนที่แบบว่าพร้อมจะจอยแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่ๆบางท่านก็คือต้องแบบจองตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยมาค่ะเราก็ใจเสียอยู่แล้วเพราะว่าเราแบบไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตไหมคะที่เจอสถานการณ์แบบแฟนเพลงมาแบบว่าโอ้แบบโหเราหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะถ้าเกิดอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนักพอสมควรค่ะเพราะว่ามันหลายชั่วโมงมันไม่ใช่เลทแค่แบบว่าอ่าเป็นจำนวนนาทีอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นชั่วโมงใช่
เออ
แล้วกับเรื่องที่บอกว่ามีการขอเงินคืนแล้วคือมันยังไงนะตอนนี้
อันนี้อ่าหนูอันนี้ส่วนตัวไม่ไม่ทราบเลยค่ะว่าอาจจะเป็นพี่ๆขอคืนทางทีมเจ้าภาพเนี่ยค่ะใช่อันอัน
แล้วแล้วเจ้าภาพเขาเคลียร์อะไรกับเรายังเขาติดใจเราไหมหรือเขาเข้าใจหรือว่าอะไรยังไง
ณตอนนั้นหน้างานปกตินะคะเพราะว่าทีมอาเจ้าภาพก็เข้าใจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเองกับทีมงานก็มีการคุยกับเจ้าภาพตลอดอย่างตอนไปถึงเจ้าภาพก็เข้ามาถ่ายรูปก็พูดคุยกันปกติก็แก้ไขสถานการณ์หน้างานช่วงนั้นให้มันดีที่สุดค่ะก็ส่วนตัวเจ้าภาพไม่ไม่ได้มีปัญหาเลยเลยค่ะตอนนั้น
แล้วได้มีโอกาสคุยกับเฮีย ไหมครับเพราะว่าเฮียเขาก็ไลฟ์สดออกหน้าแบบแทนลำไยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นส่วนตัวหนูเองไม่ได้มีการคุยตรงค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นทีมงานกับทางผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
ช็อกไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันคือดราม่าเลยเยอะแบบ
อืม
ให้คนให้ความสนใจเยอะมากตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ก็อ่าใช้ช็อกไหมก็ไม่อ่าอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าช็อกแต่คือเข้าใจในส่วนที่มันเกิดดราม่าเพราะมันก็เป็นผลของการกระทำอะค่ะเพราะมันก็เหตุเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราเองก็ late จริงๆค่ะ
เราเรากลัวแบบว่าเออเจ้าภาพที่อื่นเขาอาจจะแบบเอ้ยระแวงกลัวจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกระทบ
ไม่มั่นใจ
ค่ะ
กับวงเราอะไรอย่างนี้อนาคตไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะก็อ่าถามว่ากลัวไหมก็กลัวค่ะเพราะว่ามันก็มีให้เห็นนะคะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ครั้งต่อไปมันก็ต้องวางแผนอะไรให้มันดีมากขึ้นค่ะยิ่งถ้าต่างประเทศไม่ใช่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ไม่เคยไปทริปยาวๆเราเองอาจจะใหม่ด้วยนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ครั้งต่อไปถ้าเราจะทำอะไรเราก็อาจจะต้องดูดีๆกว่านี้ค่ะ
อันนี้เป็นการไปทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของลำไยนะ
อ่าถ้าไปทั้งทีมครั้งแรกค่ะที่ไปแบบเต็มวงอะค่ะเพราะว่าปกติถ้าไปก็จะเป็นไปหนูแล้วก็นักร้องชายไม่ได้ไปเต็มวงไปแบบว่าเป็น อ่า backing track ค่ะอันนี้คือครั้งแรกที่ไปทั้งทีมเลยค่ะใช่
full team อันนี้คือ พอพอ full team แล้วก็ดันเจอแบบเหตุแบบนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่หนูกระเป๋าหายตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะแล้วหนูแบบ เราหายวันแรกแล้วได้คืนวันที่หกเนี้ยมันก็แบบ หลายเหตุการณ์มากที่เราที่มันใหม่มากๆสำหรับเราเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นบทเรียนให้ได้แก้ไขในครั้งหน้าถ้าจะมีโอกาส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันทำให้เราเป๊ะขึ้นกว่าเดิมไหมคะทั้งในประเทศและนอกประเทศกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ทำให้ทีมงานเราต้องสแกนหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะใช่
อย่างที่เห็นในคลิปก็คือแดนเซอร์ชายเขาหน้าเสียเลยเพราะเขาต้องขึ้นไปโชว์ก่อนเขาได้ยินเสียง
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นเป็นรอบสองที่ที่อ่าอ่าปรึกษากันว่าทางทีมผู้จัดกับทีมอ่าหลังบ้านลำไยปรึกษากันว่าอ่าเดี๋ยวให้แดนเซอร์ชายขึ้นไป ขึ้นไปโชว์อีกรอบนึงค่ะแต่ว่าตอนนั้นคือแฟนคลับเขาก็เหมือน อารมณ์มันไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อันนี้ก็แอบเป็นห่วงความรู้สึกของน้องๆในทีมที่ขึ้นไปแล้วแบบเขาเจอเหตุการณ์ตรงค่ะตอนนั้นเราอยู่หลังเวทีเราไม่ได้เจอตรงนั้นตรงๆค่ะแต่ว่าเป็นคุณ เจ อาร์ กับบอสที่ที่ที่เจอเหตุการณ์ตรงนั้นตรงๆ
แล้วเรามีการ
แต่ที่มันค่ะแต่ที่มันค้างคาในใจเราก็คือเหมือนกับแบบเออทำให้แฟนคลับผิดหวังมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็อันนี้เสียใจจริงๆค่ะเพราะทุกครั้งที่ไปโชว์คอนเสิร์ตเราอยากให้ทุกคนที่มาชมคอนเสิร์ตเราเนี่ยเขา happy แต่วันนั้นอ่าก็ทำให้เขาไม่ได้ happy เท่าที่ควรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เราก็เคลียร์จบแล้วเนาะสำหรับดราม่าอ่ะแล้วคิวงานยาวถึงปีไหนคะตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะก็ช่วงสามอ่าสองสามปีนี้ก็ก็ก็มีมา
อ่า
เรื่อยๆค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็โอเคค่ะ
ดูแลเป็นพิเศษเลยไหม
เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรื่องเราทำงานหนักมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มคุยกันนะคะตอนนี้ก็คือพี่เขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรื่องการทำงานเรื่องอะไร
เขาก็มีเซลตัวเองด้วยเหมือนกันว่าคิวงานลำไยยาวมากแต่ของเขาแบบเดือนหนึ่งนี้ห้างาน
เออเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนตลกนะแต่มันเขาเขาเป็นคนไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่แต่จริงๆถ้าเกิดได้สนิทเขาเป็นคนตลกแล้วก็เป็นคนมุมเนี้ยค่อนข้างเยอะค่ะแต่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แบบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วตอนเราเจอดราม่าเขายังไงบ้างให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
เขาก็ไม่พูดอะไรเลย <laughs> ไม่แบบก็คุยปกติไม่ได้ไม่ได้พูดถึงอะไรถ้าเกิดมันไม่ได้เรื่องที่แบบว่ามันอะไรจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะพูดในมุมของเขามากกว่า ใช่
งานก็ happy ความรักก็ happy มี plan ไหม
เรื่องอะไรนะ
plan ข่าวดีอะไรเงี้ย
อ๋อยังค่ะตอนนี้ก็ยังทำงานเรื่อยๆอยู่ค่ะเพราะว่างานเราก็ยังแบบมีอีกอีก
อืม
คิวมีคิวอีกอยู่
พี่ขอนะถามคอนเสิร์ตใหญ่ที่หลายคนรอคอย
อ๋อค่ะ
สรุปยังไงมันไม่ใช่ปลายปีนี้แล้วหรอหรือยังไง
อ่าตอนนั้นยังไม่ได้คือ คือคนเรียกร้องมาเยอะมากแล้วจริงๆเราอยากจะจัดให้เร็วที่สุดแต่ว่าด้วยความที่ว่าคิวเรามันแบ่งเวลาซ้อมมาพอมาคุยกันอีกทีมันแบ่งเวลาซ้อมให้มันเต็มที่ไม่ได้จริงๆค่ะคือถ้าเกิดจะซ้อมได้ก็แบบหนูรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่แล้วถ้าเกิดอะไรที่เราไม่เต็มที่หนูรู้สึกว่ามันจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรเราจะทำได้ดีกว่านี้เราก็เลยยังไม่ได้เคาะวันนะคะถ้าเกิดจะทำทั้งทีหนูอยากทำให้มันดีเลยอยากเอาเวลาไปลงทุนเต็มที่กับตรงนั้นคือถ้าเรายังไม่เต็มที่ก็เลยยังยังไม่อยากเคาะวัน
ราชมังด้วยมั้งมันก็เป็นประวัติประวัติศาสตร์
โอ้ ราชมังเลยเหรอ
ได้ไหม
เออแบบว่าก็
คิดว่าได้ไหม
คือ
คนเรียกร้องอ่ะ
จริงเหรอคะคือสำหรับครั้งแรกอาจจะต้องแบบลองเชิงดูก่อนค่ะก็ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น
แสดงว่ายังไม่ได้เคาะสถานที่
ยังค่ะยังค่ะ
ที่เป็นแฟน request ต่างๆ
ยังค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วก็อยากมาให้กำลังใจอันนี้ดีใจมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆที่ทำให้ลำไยแล้วก็ทีมงานอยากทำงานต่อนะคะแต่พอทำครั้งหนึ่งเราอยากทำให้มันดีจริงๆถ้าเราไม่อยากให้คนมาดูแล้วรู้สึกว่า อ้าวก็ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราอยากเต็มที่จริงๆก็เลยอาจจะขอเวลาหน่อยค่ะ
แสดงว่าสเกลนั้นก็คือไม่ใช่แน่นอน
ปีหน้า
อันไหนนะคะยัง
สเกลราชมังเนี่ยไม่ใช่
สเกลแบบน่าจะไม่ใช่แน่นอน
อ่ายังไม่กล้าบอกอะไรเลย
เอ่อปีปีหน้าไหม
ต้องดูที่ซ้อมก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิด confirm ชัวร์ๆแล้วเดี๋ยวจะประกาศอีกทีนะคะ
เมืองทองธานี
อ๋อ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอ๊
ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าต้องแล้วไหม
จริงเหรอทันไหมอ่ะแม่
หรือปลายปีนี้ไหมล่ะบางคนเขาเคลียร์คิวเพราะเขาคิดว่าพฤศจิกาธันวาปีนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าปีนี้ไม่ทันจริงๆค่ะอ่าปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอฟังอีกทีค่ะ
อ่า
แล้วอย่างคอนเสิร์ตต่างประเทศอะไรยังจะจัด
ต่างประเทศตอนนี้มีอ่าออสเตรเลียค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูยังไม่แน่ใจว่าช่วงไหนแต่ว่าเป็นคิวที่อ่าเซ็นสัญญาไว้แล้วค่ะ
มันยืนยืนอยู่ว่าเป็นช่วงไหน
เป็น full team ไหมหรือว่าเรา
เป็นเป็น full team ค่ะเป็น full team อันนี้ก็มีการคุยหลังบ้านกันแล้วว่าคือถ้าไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องแบ่งวันกันแล้วนะคือจริงๆอ่ะจริงๆทริปเนี้ยค่ะไม่ได้มีงานทุกวันมีการแบ่งวันพักกันแต่ว่าพอ พอเราไปแล้วก็มีเจ้าภาพหลายเจ้าที่แบบ อยากจะได้อยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยแบบ <laughs> ใช่ใช่
จะเป๊ะขึ้นแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะกับการแบบทีมดูแลทีมที่พาไปอาจจะต้องทีนี้เราอาจจะต้องอ่าเป๊ะมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ